แมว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  เครื่องร้อนด้วยนะเนี่ยมันร้อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้น้องออกมาลูกออกมา แมวแมวแมว็
ออกมาเร ว
เนี่ยเสียงร้องแต่เมื่อคืนแล้วนอนไม่หลับเลยร้อนเลย
ๆน้ำราดได้ไหม ไม่ได้เครื่องพัง
เมียวออกมาลูกออกมาแล้วออกมาแล้ว มาออกมาแล้ว ออกไม่ได้มันติดจะทำไงล่ะทีเนี้ยล้วงก็ล้วงไม่ได้ เมียวแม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 วออกมาลูกมาออกมานี่แล้วออกมาแล้วเร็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 ว แมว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  เห็นปะ
อ่ะ ดูดิเออีกทีมดู ผมมาดูเลยเครื่อง
เออคิมส่องดูดิ
เขย่าแล้วเนี่ย เขย่าแล้ว อ่ะ เปิดเลย
มีปะคิมดูดิ มีปะ
ยังยังอ่ะ
มันติดอยู่ซอกหน่อยเดียวแล้วหาไม่เจออะได้ยินแต่เสียงร้อง
ไม่ออกเลย ตรงนั้นก็ไม่ใช่
นั่นน่ะนั่นนั่นนั่นอยู่ตรงไหน
นะ
มันอยู่ตรงนี้แหละ มันน่าจะติดอยู่ตรงนี้ข้างในเนี่ย
กูดูนี่
เนี่ยเนี่ยติดอยู่ข้างใน
เนี่ยอยู่ตรงนี้มากกว่าเนี่ยป้าว่ามันน่าจะติดอยู่ตรงนี้ น่ะหน่าบาเสียงอะ
เออ
โดนสายพานเปล่าวะ อืม น้องออกมาแล้ว
กู้ภัยยังไม่มา
กู้ภัยเขาบอกเขาติดต่อหน่วยอยู่ ไม่ต้องลองลูกออกมาเอาออกไหม ขันออกไหม มันหิวอะนะมันจะขาดใจแล้วเนี่ย ได้ไหมขันออกไหม
ให้อาหารมันก็ไม่มาเลย
ไม่มาหรอกมันกลัวมันบางทีมันกลับตัวไม่ได้ไง บางทีมันติดซอกอะแล้วมันพลิกตัวไม่ได้ หนูเคยเจอตัวมันวิ่งเข้าไปมันขัดไปในซอกอะแล้วมันมันในนี่ไม่ได้
อยู่กันชน
อันนี้มาจากไหนคะเทศบาลไหมคะ
ทอดสุ่มล้อ
ครับแก้ว พ่อซุ้มล้ออยู่กันชน
ค่ะ
ทอดแค่สุ่มล้อค้างแค่นั้นแหละเอาให้ควงตัวนึง
ทางนี้นะฟิล์มใช่ไหมช่องฟิล์มรูนี้นะ
ฟังฟังขว้างนั่นแหละ
อยู่กันชนตรงนี้ อยู่ตรงนี้เนี่ย เนี่ยเพราะตรงเนี้ยมันจะมีช่องว่าง
มันชนทอดเยอะ เนี่ยทอดแค่สุ่มล้อพอ
มันจะมีช่องว่างตรงนี้
ทอดแค่สุ่มล้อพอมันอยู่ในสุ่มล้อ เดี๋ยวผมเลย
ทอดไงฟิล์มทอดดิแล้วมือมีปะ
น้องวิ่งซิ
อยู่ในสุ่มล้อเนี่ยพอดีเลยเนี่ย เดี๋ยวผมเลย นี่มันอยู่ตรงนี้ จะใช้นี่ปักยันกันนะ
นี่มันอยู่ตรงนี้
นี่หรอ
ช้างหรือเปล่าวะลองมันช้าง
แตกมันอะไรวะ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ที่มันทอดได้ไหม ตัวเนี้ย โบกมันทอดได้ไหมเพราะมันขยับอยู่เนี่ย
เจ๊เจ๊มันเนี่ยเจ๊เขาจะเอานี้ออกได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ดิ
ใช่ป่ะเจอป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มาตัดล้อออกแล้ว
ดึงมันจะยุ่ง
ทอดถุงล้อออกแล้ว ออกแล้ว
ทอดไงแล้ว
ให้ควรนะ
ต้องหักล้อหักล้อเลยแล้วเนี่ย
หักล้อหน่อย เฮียเฮียมาหักล้อหน่อยหักล้อหน่อย
เอาเร็ว
เอาไม่ได้
อยู่เขา
มันพูดได้
เหมือนมุดเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้
ไม่ผมเขาแค่ถุงล้อนะ
ได้แกสุดล้อ
มันก็แค่ถุง
แก้แก้มันก็แค่ชิ้นนี้นะ ซึ่งแล้วตรงเนี้ยมันเป็นในนี้ ก็คือแกะมุมล้อออกมามันก็นะ
ถ้าเห็นตัว ถ้าเห็นตัวก่อนได้หรือถูก
ใช้ปืนผิด
เราใครเล่นมา
ไม่ได้เอาหกถุงด้วย
ล้อ
เออ
เข้าไปห้า
เข้าไปห้าไปห้าเอามาปล่อยนี้
อ่าไม่ได้เอาปล่อย
เอาไปเอา
ทำไมไม่เห็นตัวไปเลย
อ่า เอามาเอามาไว้นี่แหละไม่ต้องเอามันกลับ
นี่ยังมีอะไร
หรือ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 แผงนี้มาครับแล้วมันจะ
ทำไมในนี้มันเป็นยังไง
เนี่ยอยู่ตรงนี้
ไม่รู้เจ้าของรถนี่
มันรู้อยู่แล้วใช่ปะ
อ่ามันรูดอยู่แล้ว นกตัวใหญ่มันดึงไงครับ ปึ้ง
จับให้อยู่ไง
ถึงไหม
ล้วงได้ไหม
มึงดูมึงดูมือมันด้วย
นี่ นี่นะ
เอามือเล็กสิมือเล็ก
ก็เอามือก๊อฟเข้าไป
ประมาณนี้
ไปซ้ายขึ้น มันอยู่ช่องเนี้ยมันติดไอ้นี่เว้ยมันเป็นเบ้าไฟตรงนี้
ต้องทอดนี้อย่างเดียว ใช่ไหม
อืม
ในนี้มัน
ข้างเนี้ยดูนี่ข้างนี้ มันอยู่ตรงนี้
มานี่ลูก
เอาออกได้ไหม ลองล้วงไปดิมือล้วงไปดิล้วงใต้อะช้อนได้
เจอได้จับ ได้ตัวแล้ว เฮ้ย มาเร็ว
ปะ
นี่เอาใส่ออกกันเอา
เกียร์มัน
เอามา
โอ้
ลุ้น
โหใหญ่
ใหญ่เหรอ
เดี๋ยววะ
แต่มันเชื่อความเร็วนะ
มาเร็ว กระบอกมันขึ้นมาตัววะ เนี่ยมันเลีย ที่เลียมือ อืม ที่มันออกมาได้มันติดหรือเปล่า มาเร็วลูกมา
น่าจะ
มา
ติดนั่นแหละถ้ามันไม่ติดมันน่าออกแล้วแหละ
เราใส่ใส่ยางหนังอะไรนี่
รถร้อนนะ
ก็ติดเรา
ไม่ทอดอะไรอ่ะ
สะดุ้งเลย
อืม
ทอดอะไรฟิล์ม
ใช่
มาเร็วเร็วนู่นมาเร็ว
เราลูกเล็กไปเราน้ำเป็นหนึ่งจุดสอง
ยืนข้า
อืมเอามันหนึ่ง
มาเร็ว เนี่ยมันยืนข้าออกมาให้จับเนี่ย
เหมือนกันอย่างมันติด
แต่มันติด
อืมไง
อืม ติด
ทางซ้ายเนี่ยมันยืนข้าเนี่ย
อืม
หมาให้แมวติดในรถ
เนี่ยมันยืนข้ามาที่มือเนี่ย ไม่ควรด้วย
ทอด
เอามาเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับจับคอจับคอมันจับคอมันดึงคอดึง
ดึงดึงดึงคอ
แป๊บนึงแป๊บนึงเล็บเล็บเล็บมันควรเล็บมันควร
คอ
ตบหัวมัน
จับ
ดึงคอดึงคอดึงหนังคอมันก๊อฟดึงหนังคอดึง
ค่อยๆจับเอาให้อยู่นะดึงหนังคอดึงหนังคอ
เฮ้ยเฮ้ยเล็บมันเกี้ยวเล็บมันเกี้ยวมันจะมันเจ็บมันเจ็บ
หนังคอเออเออดึงหนังคอ ดึงหนังคอดึงหนังคออืม
อืม โอ้หิวหิวหิวลูกหนูหิวหนูหิวหนูหิว อืม
นั่งนึ่งมันเป็นแห่นะ อืมมันแห่ มันพูด
เรื่องอะไร
ร้องตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
พูดนี้ไง
สุดท้ายนี้นะคะแม่วาก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะเทศบาลตำบลวังขนายนะคะที่ สละเวลามาช่วยน้องออกจากรถได้สำเร็จนะคะ หลังจาก ช่วยน้องแล้วแม่วาก็พาน้องกลับมาบ้านมาป้อนนมป้อนอาหารแล้วก็อาบน้ำทำความสะอาดให้น้องนะคะ น้องก็ค่อนข้างที่จะตื่นกลัวนะคะตื่นกลัว ก็ยังมีร้อง คงจะหิวมากๆเลยนะคะแม่วาป้อนนมไปกินไปเยอะเลยค่ะแล้วก็อาหารเปียก นี่นะคะหน้าตาน่าเอ็นดูร้องจนจะหมดเสียงนะคะกว่าแม่วาจะได้ไปช่วยน้องนะคะติดอยู่ในรถ คนเจ้าของรถเขาบอกเขาได้ยินเสียงมาสองวันแล้วนะคะน้องติดในรถมาสองวันแล้ว เมื่อวานนะคะแม่วาได้พาน้องมีบุญนะคะไปตัดไหม แม่วาออกจากบ้านไปแล้วก็ลืมปิดประตูหน้าบ้านนะคะพอกลับมาก็มีแขก อันมีเกียรตินะคะ <laughs> มีเกียรติ มาเยี่ยมเยือนถึงบ้านเลยนะคะน้องหมาไม่รู้หลงมาจากไหนนะคะเดินเข้าไปยันถึง หลังบ้านที่ครัวของแม่วาเลยนะคะคงจะหิวพอแม่วากลับมาถึงบ้านก็เทอาหารให้น้องกินนะคะ ทั้งหมาทั้งแมวเลยนะคะ แม่วา ก็วันวันหนึ่งก็พันกว่าเรื่อง ก็ดูแลกันไปนะคะ ช่วยได้เท่าที่แม่วาจะมีแรงช่วยได้นะคะ
กินไปลูกมานี่มามากินข้าวมาลูกมา
อาจจะช่วยได้ไม่ทั้งหมด
กินข้าวกินกินให้หมดกินให้หมด
แต่ก็ เห็นแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ เราก็ช่วย ให้อาหารเขาบ้าง ถ้าดูแลได้ก็เอามาดูแลนะคะ นี่นะคะ วันวันหนึ่งที่แม่วา บอกว่ายุ่งๆนะคะ นี่นะคะ ไม่ว่าจะ แมวคลอด แมวเจ็บแมวป่วย คนในหมู่บ้านส่วนมากเขาก็จะมาตามให้แม่วาไปช่วยดูนะคะ ก็ช่วยๆกันไปก็เป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอ ฝากนะคะ ทุกๆท่านเป็นกำลังใจ แล้วก็ ให้ความเมตตากับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาด้วยนะคะ ทุกๆท่านก็คือกำลังแรงใจ ที่คอยช่วยนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยช่วยแม่วาเสมอมา แม่วาก็มีแค่เพียงแรงกายนะคะ กำลังทรัพย์ ผู้อยู่เบื้องหลังก็คอยช่วยคอยสนับสนุนมาตลอดนะคะ นี่ก็คือแต่ละเคสนะคะที่ แม่วาช่วยมา ก็ขอฝากทุกๆท่าน เมตตาเด็กๆด้วยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับแม่วาแล้วก็ให้เด็กๆ เพื่อที่แม่วาจะได้มีกำลังใจช่วยน้องหมาน้องแมวต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ